เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยความเคารพ วันนี้จะนำเสนอนวัตกรรม Board to Write บอร์ดเกมเพื่อพัฒนาทักษะการเขียนประโยคภาษาไทย เพื่อแก้ปัญหาการเรียนการสอนภาษาไทยในยุคดิจิทัล ปัญหาและความจำเป็น จากการสังเกตนักเรียนชั้นป.6 30 คน ข้าพเจ้าพบปัญหาสำคัญ 3 ประการ 1. ทักษะการเขียนไม่สมบูรณ์ ขาดความคิดสร้างสรรค์ 2. นักเรียนมองว่าภาษาไทยน่าเบื่อและยากเกินไป 3. วิธีการสอนแบบดั้งเดิมไม่ดึงดูดความสนใจ สถิติชัดเจน มีนักเรียนเพียง 7 คนจาก 30 คน หรือ 23.3% ที่ผ่านเกณฑ์ คะแนนเฉลี่ย 11.1 จาก 20 นวัตกรรม Board to Write เพื่อแก้ปัญหานี้ ข้าพเจ้าพัฒนา Board to Write บอร์ดเกมดิจิทัลที่ผสมผสานการเรียนรู้ผ่านการเล่นกับเทคโนโลยี เครื่องมือหลัก Genially สร้างบอร์ดเกมเชิงโต้ตอบ Quizizz ประเมินผลแบบเรียลไทม์ วิธีการเล่น นักเรียนแบ่งกลุ่มละ 4-5 คน เดินหมากบนบอร์ด แต่ละช่องมีกิจกรรมเขียนประโยคแตกต่างกัน ได้คะแนนจากความถูกต้องและความคิดสร้างสรรค์ จุดเด่นเรียนรู้ผ่านการเล่น โต้ตอบเรียลไทม์ ปรับระดับความยากได้ ประเมินผลทันที เราใช้เวลาพัฒนา 12 สัปดาห์ ทดลองใช้ 4 สัปดาห์ งบประมาณเพียง 300 บาท ผลการดำเนินการ ผลลัพธ์ที่ได้รับเกินความคาดหมายอย่างมาก ผลสำเร็จที่โดดเด่น 3 ด้านคือ 1. ด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน คะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจาก 11.1 เป็น 13.7 คะแนน เพิ่มขึ้น 2.6 คะแนนหรือ 23.3% จำนวนนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์เพิ่มขึ้นจาก 7 คน 23.3% เป็น 30 คน 100% ไม่มีนักเรียนคนใดตกเกณฑ์ ปรับปรุงได้ 76.7% 2. ด้านแรงจูงใจและความพึงพอใจ ระดับความพึงพอใจของนักเรียนต่อกิจกรรมอยู่ที่ 92.3% ความสนใจในการเรียนภาษาไทยเพิ่มขึ้นจากระดับ 3.2 เป็น 4.5 จาก 5 ระดับ เพิ่มขึ้น 43.8% ไม่มีนักเรียนขาดเรียนในช่วงที่ใช้นวัตกรรม 3. ด้านทักษะเทคโนโลยี นักเรียนทุกคนสามารถใช้งาน Genially และ Quizizz ได้อย่างคล่องแคล่ว มีความมั่นใจในการใช้เครื่องมือดิจิทัลเพิ่มขึ้น ตัวอย่างการพัฒนาของนักเรียน ก่อนใช้นวัตกรรมนักเรียนเขียนประโยคแบบนี้ แมวนอน ไม่สมบูรณ์ ฉันไปโรงเรียน สั้นเกินไป หลังใช้นวัตกรรมนักเรียนเขียนได้แบบนี้ แมวขาวตัวเล็กกำลังนอนหลับอย่างสบายใต้ต้นไผ่ในสวนหลังบ้าน ฉันเดินทางไปโรงเรียนด้วยความรื่นเริงในทุกเช้าวันจันทร์ ดวงอาทิตย์สีทองส่องแสงสว่างสาดที่ส่องลงมากระทบใบไม้เขียวขจี เห็นได้ชัดว่านักเรียนมีการพัฒนาอย่างมาก ทั้งในด้านโครงสร้างประโยค ความคิดสร้างสรรค์และการใช้คำขยาย ประโยชน์และการขยายผล ประโยชน์ที่เกิดขึ้น ต่อนักเรียน พัฒนาทักษะการเขียน เพิ่มความมั่นใจ เรียนรู้การทำงานเป็นทีม และมีทักษะเทคโนโลยี ต่อครู มีสื่อการสอนที่ทันสมัย ลดปัญหาพฤติกรรมในชั้นเรียน และสามารถประเมินผลได้แบบเรียลไทม์ ต่อสถานศึกษา ยกระดับคุณภาพการศึกษา เป็นต้นแบบการใช้เทคโนโลยี และสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน แผนการขยายผล ระยะสั้น ขยายไปยังชั้นป.4 และป.5 และพัฒนาเกมวิชาอื่น ๆ ในโรงเรียน ระยะกลาง แบ่งปันให้โรงเรียนในเครือข่ายและเสนอเป็นโครงการนำร่องของเขตพื้นที่การศึกษาลำปางเขต 3 ระยะยาว นำเสนอในงานวิชาการระดับชาติ และพัฒนาหลักสูตรอบรมสำหรับครูทั่วประเทศ บทเรียนและข้อเสนอแนะ บทเรียนที่ได้รับ การเตรียมความพร้อมครูด้านเทคโนโลยีเป็นสิ่งสำคัญ การสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่สนุกสนานช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การให้นักเรียนมีส่วนร่วมทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า การประเมินผลแบบหลากหลาย ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากขึ้น นวัตกรรม Board to Write ได้พิสูจน์แล้วว่าการผสมผสานระหว่างการเรียนรู้ผ่านการเล่นกับเทคโนโลยีการศึกษา สามารถยกระดับคุณภาพการเรียนการสอนได้อย่างมีนัยสำคัญ จากที่นักเรียนผ่านเกณฑ์เพิ่มขึ้นจาก 23.3% เป็น 100% ปรับปรุงได้ถึง 76.7% และมีความพึงพอใจสูงถึง 92.3% ซึ่งเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ 85% แสดงให้เห็นว่านวัตกรรมนี้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้เรียนยุคใหม่ ผมเชื่อมั่นว่านวัตกรรมนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสถานศึกษาอื่น ๆ ได้ และจะเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับคุณภาพการศึกษาไทย ให้ก้าวทันเทคโนโลยี และสร้างการเรียนรู้ที่มีความหมายสำหรับผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูง